สวัสดีจ้า วันนี้จะมาถ่ายคลิป บ้านปกครอง ทุ่งนา ปกครอง วันนี้มาบึงกาฬ ดูสวนปกครองดู ดูดิ น่าอยู่มากเลยดูดิ เนี่ยดู สวยมากเลยดูสิเนี่ยหลังบ้านก่อนดู สวนปกครอง นี่ต้นอะไรเนี่ยฮะ แปลกๆมันก็เคยเห็นเนี่ยต้นอะไรไม่รู้ นี่ แก้วมังกรดูดิ แก้วมังกรสวยมากเลยดู ดู สวนเขา ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยดูดิพริกดกมากเลยพริก แก้วมังกรดูดิ ดู โอ้ยดูดิ มี แก้วมังกรหมากลิ้นฟ้า ตรงกำลังจะเป็นหมากดอกแล้ว สวยมากเลยดู ดูดิ สวน ปกครอง กล้วยสีม่วงก็มีดูนะป่ากล้วยเขา บรรยากาศเขา ดูเก็บ น่าอยู่มากเลยดูที่ดู อันนี้แก้วมังกรนะจ๊ะเนี่ยแก้วมังกรดูสิสวยมากเลยเดี๋ยวดู แก้วมังกร ดูเนี่ย สวยดู นี่ โอ้ต้นสับปะรดเขาต้นสับปะรดสวยมากเลยเนี่ย นี่ ต้นมะละกอ ดูแก้วมังกรดูดิโอ้ดูดิ หมากสับปะรด ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยดิ ดู สวยมากเลยเขาปลูกเป็นแถวเลย เขาปลูกของสวยมากโอ้ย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  ปลูกของสวยมากเลยเป็นแถวเลย ดูแก้วมังกรบาทแหละ ดู สวยมากเลยไหมนะ ดูดิ มะเขือ ดูดิเด็ดให้ดูเนี่ยโอ้ สวยเนี่ยเด็ดนะไหมนะไหม นี่ไงนี่ สวยมากเลย หมากต้นลิ้นฟ้า เนี่ยต้นหมากลิ้นฟ้าเขาเนี่ย ดูดิ อะไรเนี่ย ดูเนี่ยดู ดูโอ้โห สับปะรดเขา สวยมากเลย ดูเนี่ยมะเขือก็ เยอะแยะดูดิ เนี่ยดู มะเขือขโมยก่อน เจ้าของเขาไม่อยู่ขโมยแล้ว นี่สิ ไหนดูดิ พริกเขาดูดิ กินไม่หวาดไม่ไหวเลยพริกเต็มเลยมันพริกน่ะ มาที่ไรเก็บไปที่เป็นถุงเลยเนี่ย ดูที่สับปะรด นี่สับปะรด ดูมะเขือเขาดู มะเขือ หมักลูกอะไรตัวอะไรดำๆเนาะเต็มเลยเนี่ย มะเขือเขา สวนใหญ่มากเลย เนี่ย ดูดิ แก้วมังกร เห็นไหมดู อืม อืม สวยมากเลยติดูอือหือดู ดูมากเลยเห็นไหม สวนเขาสวยมากเลยพริกกระดกมากเลย โอ้โหดูดิตายละ ดูดิ พริกสวยมากจน อืม อืม สวยมากเลยเนี่ยดูดิ สวยจังเลยเนี่ยสวนเขา ป๊าดดูสับปะรดเขา ตัวนี้ลูกใหญ่มากเลยลูกใหญ่มากเลยดิ อุ้ยไม่สุกถ้าสุกจะอาจได้กินแน่นอนแน่ๆถ้าสุกมันไม่สุก ใหญ่มากเลยเนี่ยดูดิ ดู ใหญ่มากเลยดูดิ ดูดินู่นนะเป็นแถวเลย มะเขือ มะเขือพวงเขา มะเขือ ขโมยก่อนนะ เขือดู สวนใหญ่มากเลย นี่ดู แค่นี้จ้า